ตำนาน Cupid เทพเจ้าแห่งความปรารถนาและความรัก รูปร่างลักษณะของ Cupid นะคะ ภาพจำที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยก็จะเป็นเทพเด็กเพศชายนะคะ รูปร่างหน้าตาน่ารัก ใครเห็นใครก็เอ็นดูเนาะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปีกเล็กๆ ในมือจะถือคันธนูและลูกศร ถึงแม้ว่า Cupid เนี่ยจะเป็นเทพเจ้าแห่งความรักแผลงศรให้คนอื่นเนี่ยรักกันมากมายนะคะ แต่ทว่าเทพเจ้าแห่งความรักของเรานั้นกลับเป็นคนที่เสียใจหรือว่าไม่สมหวังเสียเองนะคะ Cupid นะคะเป็นชื่อเรียกตามชาวโรมันค่ะ ส่วนชื่อเรียกตามชาวกรีกนะคะ ก็จะเรียกว่า Eros ค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะจูก็ขออนุญาตเรียกว่า Cupid แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆ แม่ของ Cupid นะคะคือเทพีวีนัสค่ะ เทพีแห่งความรักและความงาม รูปร่างลักษณะของ Cupid นะคะ ภาพจำที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยก็จะเป็นเทพเด็กเพศชายนะคะ รูปร่างหน้าตาน่ารัก ใครเห็นใครก็เอ็นดูเนาะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปีกเล็กๆ ในมือจะถือคันธนูและลูกศรปีกของ Cupid แสดงถึงความไม่แน่นอนของความรักนะคะ ความผันผวนทางอารมณ์ ส่วนคันธนูกับลูกศรเนี่ยก็จะมีที่มาที่ไปว่า Cupid เนี่ยเป็น FC ของอพอลโลนะคะ เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ดนตรีและการรักษา วีนัสแม่ของ Cupid พรให้ลูกชายค่ะ ขอให้ลูกศรของ Cupid เนี่ยมีอำนาจมากกว่าอาวุธใดๆในโลกนี้นะคะ แล้วอำนาจอะไรล่ะที่มันทรงพลังขนาดนั้นนะคะนั่นก็คือความรักนั่นเอง ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมลูกศรของ Cupid เนี่ยถึงทำให้คนรักกันได้ ซึ่งลักษณะการทำงานของลูกศร Cupid นะคะ พอแผลงศรปุ๊บคนที่โดนเนี่ยเห็นอะไรเป็นสิ่งแรกก็จะตกหลุมรักสิ่งนั้นทันที แล้วลูกศรเนี่ยก็มีลูกเล่นด้วยนะคะ คือ Cupid เนี่ยเขาจะมีลูกศรที่ทำมาจากทองคำเนาะ ก็คือที่ทำให้คนรักกันนั่นแหละแต่แบบที่2เนี่ยก็จะเป็นลูกศรตะกั่วที่ถ้าแผลงไปโดนใครสักคนแล้วเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็จะปฏิเสธความรักนะคะ จะไม่อยากมีความสัมพันธ์ หรือถ้ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็จะอยากเลิกกับแฟนไปเลยนะคะ ซึ่ง Cupid เนี่ยก็เคยใช้ลูกศรนี้เนี่ยก่อวีรกรรมแสบๆมาแล้วค่ะวีรกรรมอันดับหนึ่งเนี่ยคือเกิดขึ้นกับอพอลโลเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยจ้ะ คืออพอลโลเนี่ยเป็นเทพที่ทั้งเก่งแล้วก็หน้าตาดีเนาะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นเทพที่ perfect เลยทีเดียวค่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดก็เพราะว่าอพอลโลเนี่ยไปกวนประสาท Cupid ก่อนนะคะ คือบอกว่าตัวเองเนี่ยเก่งกว่า Cupid คือผลงานก็เยอะกว่านะคะ เคยไปสู้กับมังกรมาก็แล้ว Cupid เนี่ยคือเด็กน้อย ไอ้ธนูที่ Cupid ถืออยู่เนี่ยก็คือแบบเป็นของเด็กเล่น โอ้โห พอ Cupid ได้ยินแบบนั้นนะคะ คือจี๊ดขึ้นสมองเลยจ้ะ คือแบบคือดูถูกกันเกินอะเกิดอาการเนี่ยจะดับมั่นอพอลโลสักหน่อยค่ะ คือแบบเก่งนักใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะทำให้แกอกหักซะเลย Cupid นะคะก็มีการวางแผนแก้แค้นอพอลโลค่ะ โดยการแผลงศรทองคำให้อพอลโลนะคะตกหลุมรักนางไม้คนหนึ่งที่ชื่อว่าเดลฟี่นะคะ แล้วใช้ลูกศรตะกั่วเนี่ยแผลงใส่เดลฟี่ค่ะทำให้เดลฟี่เนี่ยกลายเป็นคนที่เย็นชานะคะ ไม่ต้องการความรัก เห็นหน้าอพอลโลปุ๊บก็คือเกลียดทันทีเนาะ ส่วนฝ่ายอพอลโลเนี่ยก็คือตามจีบเดลฟี่แบบไม่หวั่นไม่ไหวค่ะ คือเรียกได้ว่าบ้าคลั่งเลยทีเดียว ส่วนเดลฟี่นะคะก็หนีอพอลโลค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดค่ะ เดลฟี่นะคะหนีอพอลโลด้วยการกลายเป็นต้นไม้ที่ชื่อว่าลอเรลนะคะ อารมณ์ว่ายอมเป็นต้นไม้ยังดีสักกว่าจะมีความรักนะคะ โอ้โห คือใครเจอแบบนี้คือเจ็บจี๊ดแทนนะอพอลโลก็คือช็อกไปเลยค่ะ คือร้องไห้เสียใจนะจนเป็นเหตุว่าทำไมรูปปั้นของอพอลโลที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยบนศีรษะเนี่ยจะประดับไปด้วยมงกุฎที่ตกแต่งไปด้วยใบไม้นะคะ ซึ่งใบไม้เนี่ยก็เป็นใบไม้จากต้นลอเรลนะคะ เพราะอพอลโลเนี่ยอยากจะรู้สึกว่าแบบว่ามีเดลฟี่อยู่ใกล้ๆตลอดเวลานั่นเองเนาะ Cupid เนี่ยก็คือแก้แค้นได้เจ็บแสบมากจริงๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ย Cupid ก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะ